ขบวนปฏิวัติหรือการประท้วงของประชาชนอาจเจอกับอุปสรรคหลายประเภทภายในขบวนเอง ซึ่งอาจมีผลต่อความสำเร็จและความเป็นไปได้ของการเอาชนะเผด็จการ ตัวอย่างของอุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในขบวนปฏิวัติได้แก่ การแตกแยกภายในขบวน บางครั้งอาจเกิดความแตกแยกหรือขัดแย้งภายในกลุ่มประชาชนที่ร่วมกันในขบวนปฏิวัติ ความแตกแย้งนี้อาจเกิดจากมุมมองทางการเมืองหรือหน้าที่ที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความไม่สามารถรวมกันได้ในการดำเนินการประท้วง ขาดความเชื่อมั่นและแรงสนับสนุน ขบวนปฏิวัติต้องการความเชื่อมั่นและแรงสนับสนุนจากประชาชนเพื่อสร้างพลังแรงในการต่อต้านเผด็จการ หากไม่มีความเชื่อมั่นหรือความสนับสนุนเพียงพออาจทำให้ขบวนปฏิวัติก้าวเข้าสู่ภาวะที่อ่อนแอ การล่วงละเมิดหรือความรุนแรง การใช้ความรุนแรงในขบวนปฏิวัติอาจส่งผลให้เกิดการตอบแทนแบบรุนแรงจากเผด็จการ และส่งผลให้ประชาชนเสียความเชื่อมั่น นอกจากนี้การใช้ความรุนแรงอาจสร้างความเสียหายทางรูปภาพและมีผลกระทบต่อการรวมกันของประชาชน การควบคุมการสื่อสาร เผด็จการอาจใช้เครื่องมือเพื่อควบคุมการสื่อสารของขบวนปฏิวัติ อาจห้ามสื่อมวลชนเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการประท้วงหรือประชาชนอื่นๆที่เข้าร่วม การล่วงละเมิดกฎหมาย เผด็จการอาจใช้กฎหมายหรือระบบยุทธศาสตร์ทางกฎหมายในการยับยั้งขบวนปฏิวัติ หรือการใช้ความเข้มงวดในการดำเนินคดีกฎหมายเพื่อปิดกั้นหรือกลับกันขบวนปฏิวัติ ความไม่แน่นอนในการเปลี่ยนแปลง การประชาธิปไตยใหม่หรือการเอาชนะเผด็จการอาจนำมาซึ่งความไม่แน่นอนและความกังวลในการเปลี่ยนแปลง ความกังวลเหล่านี้อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้มีประชาชนที่ไม่พร้อมที่จะร่วมรับส่วนร่วมในขบวนปฏิวัติ ความเป็นอิสระอันจำกัด ในบางที่อาจมีความเป็นอิสระอันจำกัดทางเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือการรวมกัน ทำให้ประชาชนมีความยากลำบากในการแสดงออกเกี่ยวกับขบวนปฏิวัติ การเตรียมความพร้อมไม่เพียงพอ การเตรียมความพร้อมทางการเมืององค์กรสื่อสารและความพร้อมทางกฎหมายอาจเป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จของขบวนปฏิวัติ ขาดความเตรียมความพร้อมอาจทำให้สิ่งต่างๆไม่คล่องตัวเพียงพอในการเอาชนะเผด็จการ การมีอำนาจและการควบคุมของเผด็จการ เผด็จการอาจมีทรัพยากรทางทหารและการปกครองที่แข็งแกร่ง ทำให้การต่อต้านอาจต้องเผชิญกับการตอบสนองที่รุนแรงจากเผด็จการ การแต่งตั้งหรือฝ่ายอย่างเสรี ในบางที่อาจมีการแต่งตั้งรัฐประหารหรือการเลือกตั้งฝ่ายอย่างเสรีโดยเผด็จการที่ส่งผลให้เกิดการแตกแยกของความเชื่อมั่นในขบวนปฏิวัติ ความไม่มั่นคงเศรษฐกิจ ความเป็นอันตรายในเศรษฐกิจและความไม่มั่นคงในการงานที่ส่งผลให้มีความไม่แน่นอนในอนาคตอาจทำให้ประชาชนมีความเกรงกลัวเกี่ยวกับการเข้าร่วมในขบวนปฏิวัติ ความซับซ้อนของระบบการเมือง ระบบการเมืองที่ซับซ้อนและองค์กรที่หนาแน่นอาจทำให้เข้าใจและการปฏิบัติตามหลักการเปลี่ยนได้ยากขึ้น